เศษรักที่หวงแหน โดย ลัคนากันย์ บรรยายเสียงไทยโดย นิมมานชุนหชา ตอนที่ 4 ว่าที่คู่มั่น มัทุรินรู้สึกตัวตื่นก่อนชายหนุ่ม เธอหันหน้าไปมองอีกฝ่ายด้วยรอยยิ้ม การที่ตื่นมาได้เห็นอีกฝ่ายนอนอยู่ข้างๆ ก็ทำให้เธอสุขใจไม่น้อย เธอไม่รู้ว่าเขากลับมาตอนไหน เมื่อวานเธออ่อนเพลียจนหลับไปโดยไม่รู้ตัวเลย คนตัวเล็กคลี่ยิ้มหวานมองใบหน้าของคนรัก ตรินเป็นผู้ชายที่หล่อเหลามากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นจมูกโด่งสัน ใบหน้าคมคาย ประหนึ่งพระเจ้าบรรจงสรรสร้างมาอย่างลงตัว ไม่น่าเชื่อว่าในชีวิตเธอจะมีคนรักที่หน้าตาดีขนาดนี้ เธอไม่อยากคิดเรื่องอนาคต เพราะไม่รู้ว่าเรื่องราวของเธอกับเขาจะเป็นยังไงต่อ แต่เธอจะทำวันนี้ให้ดีที่สุด พยายามประคับประคองความรักครั้งนี้เอาไว้ให้ยาวนานที่สุด จะลักหลับผมเหรอครับ อุ๊ย ตกใจหมด จู่ๆชายหนุ่มก็พูดขึ้น ไหนจะดวงตาคมกริบที่ลืมขึ้นมองเธออีก เจอแบบนี้ใครบ้างจะไม่ตกใจ พอเห็นหญิงสาวสะดุ้งตกใจ ท่าทางน่ารักนั้นก็ทำให้ตรินเผยรอยยิ้ม เขายกแขนโอบร่างเล็กดึงเข้าหาตัว จนกระทั่งใบหน้าสวยของมัทุรินอยู่ไม่ห่างจากเขา มันใกล้เสียจนเธอรู้สึกไออุ่นของลมหายใจที่เป่ารดผิวหน้า ยังไม่ตอบผมเลย คุณจะลักหลับผมหรือเปล่า รินไม่ได้จะลักหลับสักหน่อย รินไม่ได้หื่นเหมือนคุณนะคะ ไม่เชื่อหรอก รินยั่วเก่งจะตายไป หญิงสาวหมดคำจะพูด ได้แต่ยู่หน้าใส่ชายหนุ่ม คำพูดของเขาเป็นเรื่องจริงทุกประการ บางครั้งเธอก็แค่อยากจะแกล้งอ่อยเท่านั้น แต่ทุกครั้งมักจบลงที่ชายหนุ่มทนไม่ไหว จนจับเธอกดลงบนเตียงเสมอ เธอยั่วจริง แต่เขาต่างหากที่หื่นกาม เอะอะจับเธอกินตลอด รินไม่คุยด้วยแล้ว ปล่อยรินก่อนค่ะ ตรินหันไปมองนาฬิกา พอเห็นว่าเกือบ8 โมงแล้วจึงปล่อยหญิงสาว คนตัวเล็กลุกขึ้นมาทำอาหารเช้าให้ชายหนุ่ม ส่วนคนตัวสูงก็ลุกไปอาบน้ำแต่งตัว สวมชุดสูทสีเข้มเหมือนที่ชอบแต่งเป็นประจำ มัทุรินทำอาหารเสร็จก็เดินมาช่วยผูกเนคไทให้เขา การกระทำของเธอทำให้ชายหนุ่มมองอย่างเอ็นดู ขอบคุณนะครับ ค่ะ วันนี้คุณตรินจะกลับมาทานข้าวเย็นกับรินไหมคะ หรือมีงานอื่นที่ไหนหรือเปล่า ผมต้องไปงานการกุศล คงกลับดึกนะ อย่างนี้นี่เอง คุณให้รินไปด้วยได้ไหมคะ จู่ๆหญิงสาวก็เอ่ยออกมา เพราะอยากไปไหนมาไหนกับคนตัวสูงบ้าง แบบที่ออกงานสังคมร่วมกันอะไรพวกนี้ ผมว่าอย่าดีกว่า ผมเองก็ไปแค่พอเป็นพิธี กลับไม่ดึกมากหรอก ร่างบางชะงักนิ่ง แต่พยายามทำตัวเป็นปกติ เธอพยักหน้าแล้วฝืนยิ้มให้เขา เธอไม่ได้อยากงี่เง่า แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอบอกเขาว่าอยากไปไหนด้วยกัน ปกติถ้าไม่ไปเที่ยวต่างจังหวัดกันนานๆครั้ง เธอก็แทบไม่ได้ออกไปไหนมาไหนกับชายหนุ่มเลย ด้วยเวลาของเธอกับเขาไม่ค่อยตรงกัน เขาทำงานหนัก เธอเองก็มีงานที่ต้องทำ ส่วนใหญ่จึงใช้เวลาอยู่ด้วยกันที่คอนโดแห่งนี้ ทั้งยังอยู่แต่บนเตียงอีก ตรินไม่ได้พูดอะไร เขาเดินมานั่งที่โต๊ะทานข้าว ทอดมองข้าวต้มที่มัทุรินทำให้ ปกติตอนเช้า เขาจะดื่มกาแฟเพียงถ้วยเดียว แต่ในเมื่อคนตัวเล็กอยากทำมื้อเช้าให้เขา เขาก็ยินดีจะทานอาหารเพื่อรักษาน้ำใจของหญิงสาว ซึ่งพอเห็นชายหนุ่มนั่งลงทานข้าวต้มที่เธอทำ หญิงสาวก็ลืมความน้อยใจเมื่อครู่ นั่งลงทานข้าวเช้าร่วมกับคนตัวสูงอย่างสงบสุข ตกเย็นวันเดียวกัน รถหรูของตรินขับมาจอดที่หน้าบ้านของเพียงฟ้า พอเขาเคลียร์งานเสร็จก็เปลี่ยนชุดที่ห้องทำงานแล้วขับรถมารับหญิงสาว ทำตามที่บิดามารดาสั่งให้พาเธอไปออกงานในค่ำคืนนี้ เพียงฟ้าพอได้ยินแม่บ้านแจ้งว่าชายหนุ่มมาแล้ว ก็รีบลงบันไดมาหาอีกฝ่ายทันที สวัสดีค่ะคุณตริน สวัสดีครับ เพียงฟ้ายิ้มรับคำทักทายของชายหนุ่ม เธอแต่งตัวสวยเพราะต้องการให้เขาประทับใจ ไม่รู้ว่าวันนี้เธอดูดีพอหรือยัง เราไปกันเลยไหมคะ ครับ ตรินพยักหน้าก่อนจะหันไปเอ่ยปากลาพ่อแม่ของเพียงฟ้าที่นั่งอยู่ในห้องรับแขก ภาพของสองหนุ่มสาวที่เดินออกจากบ้านไปด้วยกัน ทำให้ผู้ใหญ่สองคนที่จ้องมองอยู่เผยสีหน้าพึงพอใจ ใครบ้างล่ะจะไม่ยินดีที่จะได้ผู้ชายคนนี้มาเป็นลูกเขย ตรินดีพร้อมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาทางสังคม ชาติตระกูล ฐานะยังร่ำรวยมากอีกต่างหาก คุณตรินรู้เรื่องวันมั่นของเราหรือยังคะ ครับ ผมทราบแล้ว วันนี้เขาเพิ่งได้รับสายจากคุณแม่เรื่องการมั่นหมาย พิธีมั่นของเขากับผู้หญิงคนนี้จะถูกจัดขึ้นในอีก2 เดือนข้างหน้า เขาไม่รู้สึกยินดียินร้ายอะไร อย่างที่บอกเขารู้นานแล้วว่ายังไงก็ต้องแต่งงาน แต่บางครั้งชายหนุ่มกลับรู้สึกหน่วงๆในใจ ไม่รู้ว่าถ้าหากมัทุรินรู้เรื่องนี้แล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ สิ่งที่เขาคิดในตอนนี้ หากหญิงสาวยอมรับข้อตกลง ยอมอยู่ในที่ของตัวเองแบบนี้ต่อไปในฐานะผู้หญิงของเขา เขาก็จะทำทุกอย่างเหมือนเดิม ไปมาหาสู่เธอ มานอนกับเธอที่คอนโด ชายหนุ่มคิดจะตกลงกับเพียงฟ้าเรื่องการแต่งงานครั้งนี้ ซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นเพียงการแต่งงานในนามเท่านั้น เขาไม่ได้รักเพียงฟ้า ที่ยอมแต่งด้วยก็เพราะคำสั่งของครอบครัว ถ้าคุยกันได้เข้าใจกันทุกฝ่าย ทุกอย่างก็จบ ณ งานการกุศล การมาของตรินกับเพียงฟ้านับว่าเป็นที่สนใจของแขกในงาน รวมถึงนักข่าวทุกสำนักที่ต่างกรูเข้ามาถ่ายรูปของเขาและเธอกันยกใหญ่ มีใครบ้างจะไม่ให้ความสำคัญกับทายาทคนเดียวของสองตระกูลที่มาออกงานด้วยกัน ไม่ต้องเดาเป็นอื่นก็พอจะรู้ได้ว่า พวกเขากำลังคบหากันอยู่อย่างแน่นอน แบบนี้ข่าวลือก็จริงใช่ไหมคะคุณเพียงฟ้า คุณเพียงฟ้ากับคุณตรินกำลังจะมั่นหมายกันถูกต้องไหมคะ เสียงนักข่าวคนหนึ่งเอ่ยถาม หญิงสาวที่ได้ยินอย่างนั้นก็เผยสีหน้าเขินอายทันที เรื่องแบบนี้จะให้ผู้หญิงเป็นฝ่ายตอบได้ยังไง ชายหนุ่มมองผู้หญิงข้างกายที่นอกจากยิ้มก็ไม่ปริปากตอบอะไรเลย ครับ ผมกับคุณเพียงฟ้ากำลังจะมั่นหมายกันเร็วๆนี้ สิ้นคำพูดของชายหนุ่ม นักข่าวพากันส่งเสียงฮือฮา หญิงสาวข้างกายพลันเงยหน้ามองเขาด้วยแววตาประทับใจ เหมาะสมกันที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปคุณตรินกับว่าที่คู่มั่นหน่อยนะคะ ชายหนุ่มพยักหน้า จากนั้นยืนให้นักข่าวถ่ายรูปอีกสักพัก เพียงฟ้ายิ้มอย่างมีความสุขในกล้องจำนวนมากที่สาดแสงแฟลชวูบวาบใส่เธอกับชายหนุ่มข้างกายไม่ยั้ง มัทุรินนอนเล่นโทรศัพท์อยู่บนเตียงกว้างด้วยสีหน้าเบื่อหน่าย รู้สึกเหงายังบอกไม่ถูก กระทั่งนิ้วเรียวเขี่ยหน้าจอไปเรื่อยๆ จนไปหยุดที่คลิปวิดีโอหนึ่ง ซึ่งเพิ่งถูกโพสต์ลงเพจข่าวสังคมเมื่อไม่กี่นาทีก่อนหน้า เธอจะไม่ใส่ใจเลย ถ้าหากในวิดีโอนั้นไม่มีเงาร่างของคนรักของเธอปรากฏอยู่ มือบางเย็นเฉียบ เมื่อได้ยินประโยคหนึ่งจากปากของตรินที่ยืนเคียงข้างผู้หญิงอีกคนในคลิปวิดีโอนั้น ในตาเธอสั่นไหวทันที แทบไม่เชื่อหู ว่าคำพูดที่ได้ยินจะเป็นเรื่องจริง ครับ ผมกับคุณเพียงฟ้ากำลังจะมั่นหมายกันเร็วๆนี้ ตอนที่5เรื่องของเรามันคืออะไร คำพูดที่ได้ยินยังคงก้องอยู่ในสมองของเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตอนนี้เธอทั้งสับสน ทั้งตกใจ ที่ได้รับรู้ว่าผู้ชายที่นอนอยู่ข้างกายตนมาโดยตลอดกำลังจะมั่นหมายกับผู้หญิงคนอื่น แล้วเธอเป็นอะไรสำหรับเขา นี่คือสิ่งที่เธออยากรู้ หยาดน้ำตาใสๆไหลพรากนองหน้าทันที เธอพยายามกดหาคุณตริน ทว่าอีกฝ่ายไม่รับสาย หัวใจดวงน้อยๆของหญิงสาวจึงเจ็บช้ำหนักกว่าเดิม เธอต้องการคำตอบ อยากจะรู้ว่าสิ่งที่ชายหนุ่มพูดหมายความว่ายังไงกันแน่ แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร มีคำถามมากมายที่เธออยากจะถาม พอติดต่อเขาไม่ได้ จึงยิ่งตอกย้ำให้หัวใจเธอเจ็บปวดมากขึ้น <laughs> นี่มันอะไรกัน ทำไม คุณถึงทำแบบนี้กับรินได้ มัทุรินทร์ทรุดกายลงไปนั่งกับพื้น น้ำตาพรั่งพรูไหลอาบแก้มนวลเนียนไม่ขาดสาย ผ่านไปนานหลายชั่วโมง ในที่สุดเสียงประตูคอนโดหรูก็ดังขึ้น ตรินพ่นลมหายใจเมื่อเห็นหญิงสาวกอดเข่าสะอื้นไห้อยู่บนพื้นตรงหน้า ตั้งแต่ที่เธอกระหน่ำโทรมาหา เขาก็เดาออกว่าเธอคงรู้เรื่องของเขากับเพียงฟ้าแล้ว การมาของชายหนุ่ม ทำให้มัทุรินค่อยๆเงยหน้ามองคนตัวสูง พลางหยัดกายลุกขึ้น บอกตามตรง เธอไม่รู้เลยว่าตอนนี้ควรจะพูดอะไรดี เพียงสบมองแววตาคนตรงหน้าเธอ ก็รับรู้แล้วว่ามันเป็นเรื่องจริง และเขาดูไม่ได้ตกใจเลยที่เห็นเธอร้องไห้อยู่แบบนี้ <laughs> มีคำอธิบายอะไรไหมคะ น้ำเสียงเศร้าถามผะแผ่ว ได้ยินอย่างนั้น ตรินจึงพ่นลมหายใจอีกครั้ง ก่อนจะถอดชุดสูทตัวนอกออก พร้อมเน็กไทที่สวมใส่อยู่ เธอชื่อเพียงฟ้า ผู้หญิงที่ครอบครัวผมต้องการจะให้แต่งงานด้วย คำตอบนั้นทำให้หญิงสาวเม้มริมฝีปากเข้าหากันแน่น เขารู้เรื่องนี้มาโดยตลอด ว่าสักวันต้องแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่น แล้วเขาเข้ามาในชีวิตเธอทำไม มาหลอกลวงเธอทำไม นี่คือสิ่งที่เธอต้องการจะรู้ แล้วเข้ามาหลอกให้รินรักทำไมคะ คุณก็รู้ ว่ารินรักคุณมากแค่ไหน ทำไม ต้องมาทำให้รินเจ็บปวดขนาดนี้ด้วย หญิงสาวสะอึกสะอื้น ริน ถึงผมกับผู้หญิงคนนั้นแต่งงานกันแล้วมันยังไงอะ เราก็ยังอยู่ด้วยกันได้นี่ คนตัวเล็กแทบไม่เชื่อหูว่าเธอจะได้ยินคำพูดเห็นแก่ตัวอย่างนี้จากผู้ชายที่เธอรัก ถึงเขาแต่งงานกับผู้หญิงคนนั้น แต่ก็ยังอยู่กับเธอได้งั้นเหรอ โดยการให้เธอเป็นเมียน้อยเนี่ยนะ ในฐานะเมียน้อยงั้นเหรอคะ มัทุรินเอ่ยถามอย่างไม่พอใจ เธอไม่มีทางยอมแน่ ไม่มีทาง ริน ที่ผ่านมาเราอยู่กันแบบนี้ก็มีความสุขดีไม่ใช่เหรอ หรือคุณไม่มีความสุข ใช่ค่ะ รินมีความสุข แต่ที่รินมีความสุข ก็เพราะคิดว่ามันคือความรัก รินคิดว่าคุณจริงใจกับริน คิดว่าเราเป็นแฟนกัน คิดว่าในอนาคตเราสองคนจะสร้างครอบครัวด้วยกัน แต่งงานกัน มาวันนี้ รินกลับได้รู้ว่ารินเป็นผู้หญิงที่โง่ที่สุด ตลอดเวลาที่รินสนใจคุณแค่คนเดียว มอบหัวใจให้กับคุณแค่คนเดียว คุณกลับมีผู้หญิงคนอื่น แถมเธอคนนั้นกำลังจะได้แต่งงานกับคุณ นี่นะเหรอ ผลตอบแทนความรักที่รินมีให้คุณ รินรับฟัง พลางจ้องมองใบหน้าสวยเปียกชุ่มน้ำตา แววตาที่เธอมองมาฉายประกายเจ็บปวดรวดร้าวอย่างเห็นได้ชัด สร้างครอบครัวเหรอ ผู้หญิงคนนั้น เหมาะสมกับผมมากกว่าคุณ คำพูดเห็นแก่ตัวของคนตัวสูง ไม่ต่างกับปลายมีดแหลม ที่ทิ่มคมลงบนก้อนเนื้อตรงอกซ้ายของเธอไม่มีผิด เขาพูดออกมาได้ยังไงกัน ถ้าเธอไม่คู่ควรไม่เหมาะสมกับเขา ทำไมไม่บอกเธอตั้งแต่แรก หลอกให้เธอรัก หลอกให้เธอทุ่มเทหัวใจให้ เขาทำแบบนี้ได้ยังไงกัน เห็นแก่ตัวที่สุด รินไม่เคยคิดเลย ว่าผู้ชายที่รินรักจะเป็นคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้มากขนาดนี้ รินจะถามคุณตรงๆว่าระหว่างรินกับผู้หญิงคนนั้น คุณจะเลือกใคร เธออยากรู้ว่าเธอมีค่าในสายตาเขาบ้างหรือเปล่า และถ้าเธอให้เขาเลือกระหว่างเธอกับผู้หญิงคนนั้น เขาจะเลือกเธอไหม ตรินชักสีหน้าหงุดหงิด ปกติแล้วมัทุรินเป็นผู้หญิงที่พูดง่ายมาก ทำไมวันนี้ถึงทำตัวงี่เง่าซะได้ เขาแต่งงานกับเพียงฟ้าแค่ในนามเท่านั้น ผู้หญิงคนนั้นจะเป็นภรรยาที่เชิดหน้าชูตาในสังคมของเขา ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างเขากับมัทุรินก็จะยังคงเป็นเหมือนเดิม แล้วทำไมต้องให้เขาเลือกด้วย ไม่เข้าใจเลย คุณเลือกไม่ได้งั้นเหรอคะ เห็นอีกฝ่ายเอาแต่เงียบ คนตัวเล็กก็ยิ้มเยาะให้ความโง่เง่าของตัวเองที่ตั้งคำถามไร้สาระอย่างนั้นออกไป เธอน่าจะรู้ตัวเองดีอยู่แล้ว เธอมันไม่เคยมีค่าอะไรเลยสำหรับเขา ไม่งั้นเขาคงไม่โกหก ไม่หลอกลวงเธอมานานขนาดนี้หรอก คุณก็น่าจะรู้ว่าผมจะเลือกใคร เขาตวัดเสียงตอบ หญิงสาวสะอึกเล็กน้อยกับคำตอบจากปากชายหนุ่ม จากที่พยายามเข้มแข็ง พยายามตั้งสติให้ดี สิ่งที่ได้ยินกลับทำให้เธอปล่อยโฮดังลั่นราวกับทำนบพัง แล้วคุณมาทำแบบนี้กับรินได้ยังไงกัน มาหลอกลวงรินทำไมกัน คนสารเลว ทำไมคุณถึงได้ใจร้ายกับรินขนาดนี้ หญิงสาวต่อว่าทั้งน้ำตา เธอรับไม่ไหวแล้วกับสิ่งที่พบเจอในวันนี้ หัวใจของเธอพังแหลกลานไม่เหลือชิ้นดี ความรักที่เธอเคยคิดว่าเป็นรักแท้ แท้จริงแล้วเป็นแค่ละครหลอกลวงฉากหนึ่ง อย่างงี่เง่าได้ไหมมัทุริน ผมก็ยังอยู่กับคุณนี่ไง มีอะไรที่ผมให้คุณไม่ได้ เงินทอง ข้าวของ อะไรที่คุณอยากได้ ผมให้คุณได้ทั้งหมด รินไม่ต้องการ สิ่งเดียวที่รินต้องการคือความรัก ความซื่อสัตย์ที่คุณจะมีให้กับรินแค่คนเดียว ตอนนี้รินรู้แล้วว่าคุณให้รินไม่ได้ ถ้าเป็นแบบนี้ เรื่องราวระหว่างเราก็จบลงแค่นี้เถอะค่ะ รินจะไม่ยอมเป็นเมียน้อยใคร จะไม่ยอมให้ผู้หญิงคนไหนมาตราหน้าว่ารินแย่งสามีคนอื่น ชายหนุ่มชักเริ่มหงุดหงิด เขาจับจ้องใบหน้าสวยที่มองมาด้วยสายตาเจ็บปวด เดิมทีเขาก็ไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรกับผู้หญิงคนนี้มาตั้งแต่ต้น จนเมื่อเวลาผ่านไป การได้เข้าใกล้ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมันก็ไม่แย่ แต่ทำไมกัน ทำไมเธอถึงรับข้อเสนอที่เขายื่นให้ไม่ได้ จบงั้นเหรอ รู้ตัวหรือเปล่าว่าพูดอะไรออกมา รู้ตัวค่ะ รินรู้ทุกอย่างว่ากำลังทำอะไรอยู่ คุณต่างหากที่ไม่รู้ตัว ผมรู้ตัวเองทุกอย่าง และผมก็คิดว่าการที่ผมทำแบบนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ถูกต้องเหรอคะ การที่คุณหลอกลวงริน มันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วใช่ไหม รินเข้าใจแล้วค่ะ รินจะคิดว่าตัวเองง่ายถึงได้เจ็บปวดอย่างนี้ สิ้นคำ หญิงสาวเดินหันหน้าหนีชายหนุ่มกลับเข้าห้องนอนเพื่อเก็บข้าวของลงกระเป๋า เธอไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว ในเมื่อเป็นแบบนี้ก็คงไม่มีอะไรต้องพูดกันอีก เรื่องของเธอกับผู้ชายคนนี้ก็ให้มันจบลงตรงนี้ ต่อจากนี้เธอจะไม่ขอเกี่ยวข้องกับเขาอีก จะไปไหน ตรินเห็นหญิงสาวเก็บของใส่กระเป๋าก็เอ่ยถามเสียงหงุดหงิด รินจะกลับไปอยู่ในที่ของตัวเอง ต่อไปนี้เราสองคนไม่ต้องข้องเกี่ยวกันอีก ผมอนุญาตให้คุณไปแล้วงั้นเหรอ รินคงไม่ต้องรอให้คุณอนุญาตหรอกมั้งคะ นี่มันชีวิตของริน มัทุรินเอ่ยตอบเสียงห้วน มาขนาดนี้แล้วจะมีอะไรต้องสนใจอีก เขาไม่มีสิทธิ์มาห้ามเธอ ไม่มีสิทธิ์ในตัวเธออีกต่อไป ผมไม่ให้คุณไป ชายหนุ่มไม่พูดเปล่า เดินเข้ามาจับแขนหญิงสาวเอาไว้แน่น คุณตรินไม่มีสิทธิ์มาสั่งริน ทำไมจะไม่มีสิทธิ์ ผมเป็นผัวคุณ อย่าลืมสิ เขาไม่ชอบเลยจริงๆ เวลาที่มัทุรินดื้อรั้นแบบนี้ เห็นแล้วไม่สบอารมณ์เป็นบ้า ทำไมถึงได้เข้าใจอะไรยากขนาดนี้นะ ไม่ใช่ค่ะ คุณไม่ใช่ผัวริน ที่ผ่านมาเราสองคนก็เป็นแค่คู่นอนกันเท่านั้น ตอนนี้คุณมีคนอื่นกำลังจะมั่นกับคนอื่น เพราะงั้นเรื่องของเราสองคนก็ควรจบกันสักที ปล่อยริน